พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Unknown Knights เกมมือถือแนว RPG กราฟิกสไตล์ Pixel ที่ดูค่อนข้างมีเสน่ห์เลยครับ ส่วนระบบการเล่นก็แนว RPG ทั่วไปแหละครับ จัดทีมนะฮะที่มีอยู่หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักรบนักเวทพระนักธนูอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำการตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ส่วนระบบเสริมของเกมนี้ก็จะมีเรื่องของระบบ IDLE ด้วยฟาร์มของทรัพยากรอัตโนมัติ แล้วก็มีเรื่องของการสร้างเมืองด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนได้เลยนะไอตัวเนี้ยมันจะเป็น quest หลักนั่นแหละให้เราไปทำนู่นทำนั่นทำนี่อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวจะขอนำเสนอเรื่องการต่อสู้ก่อนกันละกันนะฮะคือให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างเลยจะเห็นมีสี่ปุ่มใช่ไหมครับปุ่มขวาสุดนะครับเป็นการผจญภัย ก่อนจะต่อสู้ก็จะมีการจัดทีมนะครับซึ่งเกมนี้จะมี buff โบนัสเยอะมากก็คือถ้าเกิดเราเอาตัวละครที่เกี่ยวข้องกันนะครับเช่นเป็นธาตุเดียวกันใส่เข้าไปเยอะๆหรือแม้กระทั่งสายเดียวกันใส่เข้าไปเยอะๆมันจะมีการบวกความสามารถด้วยแต่ประเด็นก็คือว่าตอนที่ท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นแรกๆอ่ะมันใส่ได้แค่สี่คนไงมันก็เลยอาจจะทำให้เราแทบจะไม่สามารถที่จะได้โบนัสอะไรได้เลยยกเว้นอันแรกสุดอันแรกสุดเนี่ยมันได้ในกรณีที่เราเอาตัวละครหลักของเราเนี่ยลงมาต่อสู้นั่นเองครับส่วนการย้ายตำแหน่งทำได้เลยอิสระนะครับคือมันไม่ไม่ได้หมายความว่าสายแทงต้องยืนหน้านะคือบางทีเราเจอ assassin อ่ะมันจะว้ามาตีนักเวทหรือว่านักธนูเราเนี่ยหลายด่านนะผมเอาพระเอกไปยืนหลังอ่ะผมจัดแบบนี้เลยคือมันค่อนข้างอิสระนะครับไม่ได้มีการ fix ว่าใครจะต้องยืนตรงไหนนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ด่านด้วยกันละกันนะครับเพราะฉะนั้นในด่านนี้เนี่ยไม่มี assassin นะผมก็สามารถที่จะจัดแบบ default ได้เลยก็คือพวกนักรบนักดาบจะอยู่ด้านหน้าพวกนักเวทจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็พวกนักธนูหรือว่าสาย support จะอยู่ด้านหลังนั่นเองครับ ส่วนการต่อสู้เนี่ยมันก็มี auto มาให้อยู่แล้วที่ด้านซ้ายล่างครับหัวผมมันน่าจะบังอยู่แล้วก็มีความเร็วเร่งได้สูงสุด หนึ่งจุดห้า เท่านะครับสูงกว่านี้ไม่มั่นใจครับคือยังเล่นไม่ถึงสักทีครับแล้วส่วนตัวละครที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีสาย heal เลยนะครับคือมีตัวละครหลักคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีสายแทงคนหนึ่งมีนักธนูหนึ่งก็คือเป็นมือปืนนั่นแหละอีกคนหนึ่งเป็นนักเวทนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าสามารถผ่านด่านนี้ได้นะครับแต่ว่ามีตัวละครตายหนึ่งตัวก็เลยจะไม่ได้สามดาวนะครับ
設計から完璧だったのよ。
และเกมนี้นะให้พลังงานมาเยอะมากท่านผู้ชมดูด้านบนเห็นขนมปังใช่ป่ะล่อไปพันสามกว่านะครับแต่ว่าผมเนี่ยลุยผ่านด่านนี้ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปลงฟาร์มด่านอื่นคือด่านที่ควรฟาร์มคือด่านที่มันมีคนอยู่แบบนี้ครับเพราะว่ามันจะได้เศษของตัวละครนั้นมาด้วย แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีคำสั่ง skip หรืออะไรนะต้องมานั่งกดมือเองตลอดนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะมีสามดาวให้เก็บนะครับแต่ได้สามดาวไปก็เท่านั้นครับมันจะไม่ได้มีคำสั่ง skip หรืออะไรครับท่านผู้ชมจะต้องมาคอยดูแอนิเมชันการต่อสู้เสมอนะครับแต่ก็ทำสามดาวไว้เยอะๆก็ดีครับเพราะว่ามันจะได้รับรางวัลเยอะกว่าปกติไง ส่วนการต่อสู้อื่นก็อยู่ด้านขวาล่างหมดเหมือนกันนะครับอย่างเช่น dungeon อันนี้คือจะเป็นพวกฟาร์มทรัพยากรนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มหินแสงอันนี้หินแสงอันนี้สำคัญครับเพราะว่าใช้ในการอัปเกรดเมืองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไหนไปแล้วนะครับมีคำสั่ง sweep ด้วยนะครับก็คือไม่ต้องดูแอนิเมชันกดปุ๊บข้ามไปเลยนะฮะแต่ว่าต้องมีกุญแจก่อนดูด้านขวาบนได้แต่ละ dungeon จะมีกุญแจเป็นของตนเองนะครับก็นั่นแหละไปหากุญแจมาจากกิจกรรมต่างๆในเกมครับแล้วก็ฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างที่มีไปเลยนะครับ ส่วนปุ่มถัดมาคือ Arena นะครับ Arena ของเกมนี้เราจะต้องจัด สอง ทีมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปตั้งตี้โจมตีกับตี้ป้องกันก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกดูว่าจะสู้กับใครครับ พลังของผมสูงกว่าทุกคน งั้นก็เดี๋ยวจัดเลยกันละกันครับ และเวลามันคำนวณคะแนนมันคำนวณกันยังไง คือมันคำนวณว่าใครชนะ สอง ครั้งก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับ แต่สมมติว่า wave แรกนะครับผมชนะ wave ต่อไปศัตรูชนะใช่ไหม มันจะเอาตัวละครที่เหลือนะครับจากการต่อสู้มาต่อสู้กันเพื่อประชันกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะชนะนั่นเองนะครับ ส่วนรางวัล Idle เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับ คืออยู่ตรงบริเวณกำแพงนั่นเองครับ เราแตะเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยจะได้รับทั้งหมด หกร้อย นาทีเท่านั้นนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคอยเข้ามาทุกๆ สิบ ชั่วโมงด้วย ก็เข้ามาแล้วก็คือกดเคลมได้เลยนะครับ เราจะได้มาเป็นกล่องนะ ยังไม่ได้เป็นไอเทมนะ แล้วถ้าเกิดอยากจะเปิดเอาของก็คือต้องกด Open All ด้านขวาล่างตรงนี้ครับ มันก็จะเปิดออกมาแล้วก็สุ่มว่าเราจะได้อะไรบ้าง ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงิน ได้กุญแจลง dungeon ประจำวันอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็จะมีคำสั่ง Quick Battle ด้วยก็คือวันหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถที่จะกดเร่งความเร็วได้เลยทันที สอง ชั่วโมงนะครับ ครั้งแรกจะฟรี ครั้งที่สองจะเสีย สี่สิบ เพชรครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเมืองครับ ซึ่งช่วงแรกท่านผู้ชมทำได้แค่นี้แหละครับ ก็คือสร้างเบเกอรี่ได้ สอง อัน แล้วก็สร้าง training camp นะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยไอไอเทมที่มันใช้ในการอัปเกรดเมืองเนี่ยมันหายากครับ แล้วมันได้จากที่ไหน มันก็ได้จากไอระบบ idle นั่นแหละ นี่นี่หน้าตาไอเทมคืออันนี้นะเนี่ยเนี่ยเออ ซึ่งมันได้ยากมากเลยนะ กว่าผมจะได้แต่ละอันนี่คือแบบว่าโอ้โหเล่นเป็นวันเหมือนกันนะกว่าจะได้อะ แล้วเราจะสร้างเมืองได้ยังไงใช่ไหมครับ ด้านซ้ายล่างเลยครับ มันเป็นระบบ manor นะครับ หัวผมบังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แตะเข้าไปได้เลยเนี่ย มันก็จะมีบอกว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง แต่ผมยังสร้างไม่ได้เพราะว่าผมต้องอัปเกรดตัวของ Castle หรือว่าตัวปราสาทของเราเนี่ยให้มันกลายเป็นเลเวลสามก่อนนะครับ ถึงจะสร้างอย่างอื่นเพิ่มได้ สำหรับการอัปเกรดบ้านนะครับ ก็คือแตะเข้าไปที่ปราสาทได้เลยครับ แล้วกดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็จะมีสาม quest ให้เราทำผมผ่านไปแล้วสองอันก็คือเรื่องของการเก็บเลเวลไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หรือว่าตัวละครรวมกันแล้วเกินเลเวลสองร้อย ที่มันจะติดคืออันนี้ครับ ก็คือจำที่ผมบอกได้ไหมเรื่องของแสงเออถ้าเกิดว่าเราไปลง dungeon มาฟาร์มแสงได้แล้วเนี่ยต้องมานั่งอัปเกรดพวกนี้ด้วยครับและพวกนี้มันจะบวก status ไม่เหมือนกันเช่นบวกโจมตีบวก เอช พี บวกอัตราที่เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นบวกเงินมากขึ้นและเราก็ต้องใช้หินพวกนี้อัปเกรดและมันมี fail ด้วยไม่ได้หมายความว่ามันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนนี้แหละที่จะติดกันก็คือเราไม่สามารถที่จะมาอัปเกรดเจ้าเนี่ยได้ทันส่วนอื่นนะครับมันก็เลยทำให้บ้านของผมเนี่ยก็ยังอยู่ที่เลเวลสองส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่น่าสนใจช่วงแรกก็จะมีเบเกอรี่อันนี้คือมันจะผลิตพลังงานให้เรานั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ Training Camp อันนี้คือเราสามารถส่งตัวละครไปฝึกได้ครับมันก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แบบนี้แล้วการฝึกเนี่ยมันก็สุ่มนะคือมันสุ่มว่าในแต่ละช่องของการฝึกเนี่ยมันจะมีอะไรออกมาแล้วฝึกเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้วก็สามารถแตะแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะฝึกใครบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับที่เหลือก็รอเวลาแต่เราสามารถทำให้ระยะเวลาในการฝึกสั้นลงได้โดยการดูโฆษณานั่นแหละครับมันก็จะหักไปหนึ่งชั่วโมงเนาะส่วนการอัปเกรดท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วอยู่ด้านซ้ายล่างคือคำสั่ง level up นั่นเองนะครับและก็เป็นไปอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องใช้ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยซึ่งหาค่อนข้างยากเหมือนกันครับ ส่วนสิ่งก่อสร้างอีกอันหนึ่งด้านซ้ายเป็น Knight Shop หรือว่าเป็นร้านค้านั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมีตังก็ลองมาซื้อดูแล้วกัน นี่นี่นี่มีกุญแจขายด้วย ถ้าเป็นกุญแจที่ลงแล้วได้หินที่มันเอาไว้อัปเกรดบ้านนะผมลงไปแล้วเนี่ย เพราะว่าหายากมากจริงๆ เดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของการเปิดกระชับปองดีกว่า ดูด้านซ้ายล่างได้เลยครับ ระบบ summon นะครับ อันนี้คือการเปิดกระชับปองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมี pick up rate เป็นน้องคนนี้ครับ เป็น assassin ธาตุลมนะฮะ ก็แล้วแต่อยากจะเปิดหาก็เต็มที่ แล้วก็จะมีตู้ปกติ อันนี้คือสามารถใช้เหรียญตาก็ได้นะครับ แต่ว่าตู้นี้จะไม่ได้มีการ pick up rate ใครเป็นพิเศษนะครับ ก็จะสุ่มๆอย่างเดียว ส่วนด้านล่างจะเป็นตู้อาวุธครับ ก็จะมีตู้อาวุธของน้องคนเมื่อกี้เลยครับ เออ คนนี้แหละ ถ้าเกิดอยากจะเปิดหาน้องเขาเนี่ย เปิดหาอาวุธด้วยนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือเป็นตู้อาวุธที่ใช้ตั๋วเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีตั๋วไม่เป็นไรนะ มันสามารถใช้เพชรหักได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดหาน้องคนนี้ก็แล้วกัน เปิดได้สองรอบครับ ก่อนหน้านี้ก็เปิดไปแล้วประมาณสามรอบนะครับ ดูแอนิเมชันการเปิดเป็นไงครับ เช็คกันใหญ่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีแก้วสีเงินว่ะ สามอันครับผม โอ้ ได้ snow ครับ อันนี้คือเป็นสีม่วงนะ อ่า ส่วนอันนี้ซ้ำนะครับ เป็นเศษนี่คือไม่ใช่ซ้ำนะ ต้องบอกว่ามันเป็นเศษจริงๆเลยอ่ะ ก็คือต้องสะสมให้ครบถึงจะเรียกได้ แต่ว่าบางคนอ่ะ เรามีอยู่แล้วไง ก็สามารถสะสมแล้วก็เอาเศษเนี่ยไปทำการเรียกตัวละครได้ ส่วนอันนี้คือได้ตัวละครจริงๆนะครับ ก็คือมันจะได้แบบเป็นเศษของตัวละครคูณยี่สิบเลย อ่า อันนี้ก็ได้เป็นเศษเหมือนเดิม อันนี้ก็เศษเหมือนเดิม โอเค เศษรัวๆเลยครับผม ก็ได้ตัวละครใหม่ตัวเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกรอบนึง คราวนี้ skip เลยด้านขวาบน ฟึบ อืม เศษมาก่อนเลย นี่ก็เศษ เศษ เศษ อืม อืม ก็เป็นเศษเหมือนกัน <laughs> ขอตัวละครบ้างได้ไหม โอเค ได้แล้วครับ แต่ว่านะ สีเขียว อยากจะร้องไห้เลยครับ โอเค ก็ตามสภาพครับ ระดับความแรงคือสีเขียวนี่จะต่ำสุดนะ แล้วก็สีน้ำเงินรองลงมา แล้วก็สีม่วงรองลงมา และอันสุดท้ายก็จะเป็นสีส้มนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสูงกว่านี้หรือเปล่าในอนาคตนะ ตอนนี้มีแค่สี่สี เออ และไอ้เกมเนี้ยมันมีการันตีอยู่ที่ เก้าสิบ โลด้วยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่า เก้าสิบ แล้วจะได้น้องคนนี้หรือเปล่า หรือว่าต้องไปลุ้นกันอีก สำหรับการอัปเกรดตัวละครก็อยู่ข้างๆ summon เลยครับ ก็คือระบบ Knights นั่นเองนะครับ หรือเหล่าอัศวิน สำหรับการอัปเกรดก็ง่ายๆครับ เลือกตัวละครเสร็จปั๊บดูด้านล่าง มีคำสั่งอัปเกรดเห็นไหม มันจะใช้เงินกับใช้ตัวของ อี เอ็กซ์ พี ที่เราก็ได้มาจากการเล่นแล้วก็ระบบ Idle อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงข้างๆกันนะครับ อันนี้คือการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับ ต้องไปหาเศษเกลือมาก่อนนะครับ ให้ครบก็ถึงจะสามารถเลื่อนดาวได้และนอกจากนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีอาวุธประจำตัวของตัวละครนะครับ มันจะทำให้ skill ของตัวละครเนี่ยมีความสามารถที่มันดีขึ้นด้วย และมันติดตั้งอาวุธได้ด้วยนะ ด้านซ้ายของตัวละครนี่แหละ ก็มันไม่สามารถติดข้ามสายได้ เวลาเราแตะที่อาวุธปุ๊บ มันจะขึ้นมาบอกเลยว่าตัวละครเราเนี่ยสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ และดูด้านขวาล่าง มันสามารถที่จะอัปเกรดเลเวลได้ด้วยนะครับ และเมื่ออัปเกรดจนเลเวลตันนะครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อกหรือว่าตีบวกได้ โดยใช้ไอเทมชนิดเดียวกันนะครับ max level จากเดิม ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ เลยนะ และจะมีอีกอันนึงก็คือ Weapon Polishing นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการสุ่ม option ใหม่นั่นเองนะครับ โดยใช้ไอเทมก็หน้าตาประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับการอัปเกรดก็คือด้านซ้ายล่างครับ Synergypedia นะครับ อันนี้คือมันเป็นเรื่องของการสะสมตัวละครนั่นเองครับ สะสมได้ตามที่กำหนดสามารถที่จะกด level up ได้ และมันก็จะได้รับ status bonus ติดตัวมาเลยนะครับ และยิ่งเราเอาไอ้พวกเนี้ยไปทำการอัปเกรดเพิ่ม มันก็สามารถมา level up ได้เพื่อให้ได้รับ status bonus เพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้อีก ส่วน setting ของเกมนี้จะมี สอง ที่ครับ ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปตัวละครเรานะครับ แตะเข้าไปได้เลยครับ เราแก้รูปได้นะ ก็คือตัวละครที่เรามีอ่ะเราแก้ได้เลย แล้วก็จะมี Honor นะครับ อันนี้คือจริงๆมันเป็น Achievement อ่ะ เอออย่าลืมเข้ามารับรางวัลด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้รับตั้งเยอะ รับให้หมดก่อน ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนกับเราเอาเหรียญมาโชว์อ่ะ เออ ถ้าเกิดเรามีเหรียญแล้วอยากให้ใครมาส่องแล้วแบบเออโชว์หน่อยดิ เรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้านั้นไม่พอนะ พอเราเอาเหรียญมาติดอะได้ status เพิ่มด้วย เออ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันโซโซซิงซิงเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองน่าจะเห็นนะ ด้านขวาบนสุดเลย เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีการปรับภาษาแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เออถ้ามีผมจะรีวิวตัวเกมเป็นภาษาไทยแน่นอนนะครับ ส่วนเสียงพากย์ก็มีญี่ปุ่นกับอังกฤษครับผม และสำหรับคนที่มีคูปองนะครับหรือว่า item code ก็มาบอกกันหน่อยกันละกันนะครับ ถ้าเกิดมีแล้วก็มากรอกได้ที่นี่เลยครับ Register คูปองเนาะและนอกจากนี้เกมยังมีคำสั่งลบ ไอ ดี ด้วยนะครับเผื่อบางคนเปิดกระชับปองแล้วเกลือไงก็สามารถมาลบ ไอ ดี ได้ที่นี่เลยครับ